เบื้องต้นเราทำการบ้านสิบข้อก่อน ตอนเช้าตื่นขึ้นมา แต่ตื่นตีห้าไปตีตีสามห้าสิบ แล้วก็นึกถึงองค์พระที่อยู่กลางท้องของเราที่เรานึกขึ้นได้ สิบนาทีก่อน แล้วก็ตีสี่เราก็ตื่น หลังจากนั้นก็สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมา นั่งแล้วก็นั่งสมาธิถึงตีห้าถึงหกโมง หลังจากนั้นเราก็ไปใส่บาตรอะไรเงี้ย จะเป็นกิจวัตรประจำวัน ใน ใน ระหว่างวันที่เราทำมาหากินที่เราเจอสารพัดอะที่เราจะเจอ พอเวลาที่ใจไม่ได้อยู่ที่กลางท้อง เราก็น้อมกลับมา ไม่โมโห ไม่หงุดหงิด ไม่คิดว่าทำไมถึงทำไม่ได้ แต่ให้ประคองใจไว้อยู่ตรงนั้น แล้วก็ทำมา ทีนี้ ก็มาที่นี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ น่าจะประมาณสักสามอาทิตย์สี่อาทิตย์ได้ ก็มาแล้วก็พระอาจารย์ท่านก็แนะนำ ก็มีเคสให้เราดู ก็มองดูว่าเคสไหนที่เหมาะกับเรา อันไหนที่มันเข้ากับเรา เราทำอย่างเงี้ย มันใช่เราแล้วอย่างเงี้ย พระอาจารย์ท่านจะสรรหาเคสมาให้เราเยอะแยะเลย แล้วก็เราก็มาเลือกดูว่าอันไหนเหมาะกับเรา อย่างเช่น เราสัมมาอรหังแล้วเรามีความสุข เราก็สัมมาอรหังต่อ แต่ถ้าเกิดสัมมาอรหังเกิดหายไป พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไร ใจเรารวมแล้ว พอใจเรารวมแล้วก็ไม่ต้องสัมมาอรหัง แต่คำว่าสัมมาอรหังสำหรับตัวผู้พูดเองเนี่ย ก็ผุดขึ้นมา ทีนี้ คราวที่แล้วที่มา เอ่อ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอน ตอนบ่าย พระอาจารย์ท่านก็ให้ ให้นึกถึงหลวงปู่อะค่ะ ให้นึกถึงหลวงปู่ไว้ที่กลางท้อง คือใจเรา เรา คือใจเรามีความสุขอะนะคะ อยู่ที่กลางท้อง พอนึกถึงหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่ก็ผุดขึ้นมาครอบตัวเรา แล้วเราก็ไปอยู่ในกลางหลวงปู่ แล้วกลางตัวเราก็มีองค์พระอยู่แล้ว องค์พระก็ครอบเรา ในขณะนั้นคือเราเป็นองค์พระ พอเราเป็นองค์พระ มีดวงใสๆกลมๆอยู่กลางองค์พระ วันนั้นอยู่ตรงนั้น แล้วก็ได้กลับบ้าน ก็ไม่ได้ต่อ ก็นึกนะ อยากจะโทรหาพระอาจารย์ พระอาจารย์เนี่ย ครั้งแรก ทำไมนึกถึงหลวงปู่แล้วหลวงปู่ตัวใหญ่ครอบเราแล้วเราอยู่กลางอะไรเงี้ยนะ แต่มีความสุขมาก สุขจริงๆบอกไม่ถูก หลังจากนั้นตรงนั้น วันอาทิตย์ใช่ไหมคะ จันทร์อังคารพุธพฤหัสทำอย่างนั้น เราก็นั่งสมาธิของเราทุกวัน ทุกเช้าเราเคยนั่งสมาธิเราก็นั่ง ทั้งวันเรานึกถึงองค์พระได้ เราก็นึก โดยที่นึกแบบธรรมดาธรรมดา เห็นก็ได้ คือท่านหายไปก็ไม่เป็นไร แต่ใจเราก็อยู่กลางเราก็ไม่ไปไหน เราจะทำอะไร แม้กระทั่งเสียงคนทะเลาะกันน่ะ คนทะเลาะกัน คนตีกัน ผัวเมียทะเลาะกัน เด็กทะเลาะกัน เราก็ได้ยินนะ แต่เราอยู่กลาง เราอยู่กลาง เราก็ใจเราก็อยู่นี่ เราได้ยินแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจ ทีนี้วันนี้ก็เราทำจันทร์ จันทร์ถึงเสาร์แล้ว วันนี้มาพระอาจารย์ท่านก็ให้ทำต่อ ก็นึกถึงหลวงปู่ พอพระอาจารย์นึกถึงหลวงปู่ ก็เหมือนเดิม หลวงปู่ก็ปุ๊บขึ้นมา ครอบตัวเรา รู้ว่าท่านใหญ่มากอ่ะ ท่าน ท่านอยู่ในตัวเราเนี่ยอยู่ตรงกลางท่าน แล้วกลางท้องเราก็เป็นองค์พระ ทีนี้พอเราเป็นองค์พระ แก้วแล้วนะคะ ใสมากแล้ว ตัวเราเนี่ยเป็นองค์องค์พระแล้ว กลางท้องเราก็เป็นดวง เป็นดวงที่แบบสว่างมาก เสร็จแล้วเราก็ครั้งแรกเนาะ ทำยังไงดีหนอ ก็นึกเหมือนกันนะ อ้าว มีดวง เฮ้ย แต่จะมีความสุขมากเลย มีดวงก็นั่งยิ้ม ดวงก็จากเล็กๆก็โตขึ้น พอโตขึ้นแล้วก็ พระอาจารย์ก็บอก ถ้าเห็นอะไรก็ ก็แตะใจไปตรงนั้น พอแตะใจไปตรงนั้นปุ๊บ เหมือนเราเข้าไปในอุโมงค์ เชื่อไหมคะ องค์พระเยอะมากค่ะพระอาจารย์ องค์แบบเหมือนเราเหมือนกับว่าเป็นช่องลงไปอะค่ะ แล้วก็เป็นองค์พระที่เป็นองค์เล็กๆอะค่ะ ผุดขึ้นผุดขึ้นซึ่งเยอะมากอะ เยอะ เยอะมาก เยอะ เยอะมากๆ บอกไม่ถูกอะ ทำไมเยอะขนาดนี้ เสร็จแล้วก็มาสุดท้ายอยู่ที่องค์ องค์นี้ค่ะ ที่ ที่สว่างอยู่ ท่านสว่างกว่า กว่าแก้ว ท่านมีแสงสว่างอยู่ตรงนั้น แล้วขณะที่ ที่เรามองอะค่ะ ตอนนี้นะคะ ขณะแม้กระทั่งเข้าห้องน้ำหรือทานข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ มองไปที่ท่านเนี่ย ตรงกลางเนี่ย ท่านเหมือนดาวฤกษ์อะ ตรงกลางที่เรามองจากท็อปวิวลงไป เหมือนดาวฤกษ์อะค่ะ มีแสงกระพริบ กระพริบอยู่นะคะตอนนี้ ซึ่งบอกตรงว่าตอนนี้สุขมาก อธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกว่าสุขยังไงอะ แต่สุขมากอะ สุข สุขบอกไม่ถูก เป็นกัน เป็นอย่างเงี้ยค่ะ